หว่างประเทศ หรือ International Court of Justice หรือ ไอ ซี เจ โดยปรับองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากกว่าศาลโลกเก่าที่ยกเลิกไปพร้อมๆกับสันนิบาตชาติ
นะวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ของศาลโลกใหม่ก็คือการตั้งเพื่อที่จะระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับรัฐเท่านั้นนะ วัตถุประสงค์รองนะครับหรือเขตอำนาจรองลงมาของศาลโลกก็คือการให้ความเห็นเชิงปรึกษาหารือนะที่เรียกว่าการให้ความเห็นเชิงปรึกษาหารือหรือ advisory opinion แต่สงวนไว้เฉพาะ องค์การระหว่างประเทศ นะฮะที่เป็นองค์กรหลักของสหประชาชาติแล้วก็ ทบวงการชำนาญพิเศษเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นองค์การระหว่างประเทศอื่นๆหรือรัฐอื่นๆเนี่ยจะมาขอความเห็น นะครับให้ศาลโลกเนี่ยให้ความเห็นไม่ได้
ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกใหม่นี้เปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยเจ้าฟ้าหญิงจูเลียนาแห่งสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งปัจจุบันคือสมเด็จพระราชินีจูเลียนาแห่งเนเธอร์แลนด์ เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธี ศาลโลกมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปเทพธิดาแอสเทรีย เทพธิดาแห่งความยุติธรรมเอกลักษณ์ของเทพธิดาองค์นี้ก็คือมือข้างหนึ่งจะถือตราชูอันเป็นเครื่องหมายแห่งความยุติธรรมอยู่เสมอ ทั้งศาลอนุญาโตตุลาการประจำและศาลโลกต่างก็ใช้อาคารวังสันติภาพหรือ Peace Palace เป็นที่ทำการ ต่อมาภายหลังด้วยเหตุที่ศาลโลกเป็นองค์กรที่ผู้คนรู้จักมากกว่าศาลอนุญาโตตุลาการหรือชื่อเดิมของอาคารคนส่วนใหญ่จึงเรียกอาคารหลังนี้ว่าศาลโลกและชื่อนี้กลายเป็นชื่อสามัญที่ผู้คนต่างรู้จัก ศาลโลกเป็นศาลแพ่งมีอำนาจตามกฎหมายโดยเฉพาะเจาะจงคือมีหน้าที่วินิจฉัยคดีเพื่อระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐ มีเพียงรัฐเท่านั้นที่จะเป็นคู่ความในศาลโลกได้ องค์กรระหว่างประเทศบริษัทหรือเอกชนจะเป็นคู่ความในศาลโลกไม่ได้
คนที่ จะเป็นคู่ความนะครับขึ้นศาลโลกได้เนี่ยจะต้องเป็นรัฐ องค์การระหว่างประเทศไม่ได้ปัจเจกชนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการจะฟ้อง ศาลโลกนะครับการจะฟ้องปัจเจกบุคคลต่อศาลโลกอันนี้เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะฮะที่เราเข้าใจว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้นะครับ ต่อศาลโลกไม่ได้เฉพาะรัฐอธิปไตยเท่านั้น
ศาลโลกจึงเป็นศาลระหว่างรัฐกับรัฐดังที่ระบุชัดเจนในมาตราที่ สามสิบสี่ ของธรรมนูญศาลโลกที่ว่าเฉพาะรัฐอธิปไตยเท่านั้นที่อาจเป็นคู่ความในคดีต่อศาลโลก หากเกิดมีกรณีพิพาทอื่นใดที่อยู่นอกเหนือการรับผิดชอบของศาลโลก คู่กรณีก็สามารถยื่นฟ้องต่อศาลอื่นๆที่มีลักษณะเฉพาะ เช่นศาลทางด้านสิทธิมนุษยชน หรือกรณีที่บุคคลธรรมดาตกเป็นจำเลยอย่างคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ บุคคลดังกล่าวก็จะถูกนำขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ International Criminal Court ชื่อย่อ ไอ ซี ซี ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และตั้งอยู่ที่กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์เช่นกัน จนถึงปัจจุบัน การระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐ จึงมีสององค์กรระดับนานาชาติที่รับผิดชอบ คือศาลอนุญาโตตุลาการประจำ ซึ่งมีมาแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก และศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือบางทีเรียกว่าศาลโลกใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันศาลโลกเป็นหนึ่งในหกองค์กรหลักของสหประชาชาติ และสมาชิกของสหประชาชาติต้องเป็นภาคีของธรรมนูญศาลโลก ศาลโลกมีผู้พิพากษาทั้งสิ้น สิบห้า คน แต่ละคนมีวาระ เก้า ปี ผู้ที่จะเป็นผู้พิพากษาศาลโลกนั้น จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศ และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ และเพื่อความเป็นธรรม จึงมีการกำหนดให้กระจายสัดส่วนไปตามภูมิภาคของโลก ที่สำคัญผู้ที่เป็นผู้พิพากษา แม้จะมาจากประเทศใดก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของประเทศนั้นๆ เพราะการเสนอชื่อเป็นหน้าที่ของหมู่ประจำชาติ ซึ่งเป็นตัวแทนนักกฎหมายของแต่ละประเทศมิใช่รัฐบาล
ซึ่งหมู่ประจำชาติเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญก็ตอนที่ จะมีการ เสนอชื่อเพื่อแต่งตั้งบุคคลไปเป็นผู้พิพากษาศาลโลก ซึ่งการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลโลกเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าเพื่อไม่ให้การเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวโดยตรงเนี่ย แทนที่ให้รัฐบาลแต่ละรัฐบาลเนี่ยของของประเทศซึ่งเป็นภาคีสหประชาชาติเสนอชื่อไปโดยตรงนะไม่ เขาให้หมู่ประจำชาติเนี่ยเป็นคนเสนอชื่อ
ส่วนการคัดเลือกขั้นสุดท้ายเป็นหน้าที่ของคณะมนตรีความมั่นคงและสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ การพิจารณาคดีของศาลโลกจะกระทำอย่างเปิดเผยต่อสาธารณชน แต่ละครั้งจะต้องมีผู้พิพากษาอย่างน้อย เก้า ท่าน หากผู้พิพากษาท่านใดเห็นว่าการร่วมพิจารณาคดีที่อาจมีผลต่อคำตัดสินหรือเกิดข้อครหาผู้พิพากษาท่านนั้นสามารถขอเว้นที่จะไม่เข้าร่วมการพิจารณาคดีได้ การวินิจฉัยอันนำไปสู่การตัดสินนั้นจะอ้างอิงหลักฐานที่เป็นสนธิสัญญาและอนุสัญญาระหว่างประเทศ จารีตประเพณีระหว่างประเทศ หลักกฎหมายทั่วไปที่นานาอารยประเทศยอมรับ คำวินิจฉัยของศาลหรือคำสอนของนักกฎหมายระหว่างประเทศ หรือใช้เฉพาะหลักความยุติธรรม คดีแรกที่ขึ้นศาลโลกใหม่ก็คือข้อพิพาทระหว่างอังกฤษกับอัลเบเนียในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบ ซึ่งเกิดจากกรณีที่เรือรบของอังกฤษได้รับความเสียหายจากทุ่นระเบิดที่ช่องแคบคอฟูของแอลเบเนีย อังกฤษจึงนำเรื่องนี้ยื่นฟ้องต่อศาลโลกและเรียกร้องให้แอลเบเนียชดใช้ค่าเสียหาย ในที่สุดศาลโลกวินิจฉัยว่าแอลเบเนียมีความผิดจริงและต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่อังกฤษ แต่กว่าแอลเบเนียจะยอมปฏิบัติตามคำตัดสินของศาลโลกก็ใช้เวลา สี่สิบ กว่าปี นี่เป็นกรณีแรกและกรณีหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าแม้อย่างไรศาลโลกก็ยังได้รับการยอมรับซึ่งบางกรณีอาจใช้เวลานานก็ตาม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมาห้องพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกห้องนี้เคยพิจารณาคดีพิพาทระหว่างรัฐมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คดี หลายคดีเป็นข้อพิพาทเรื่องเขตแดนและหนึ่งในนั้นก็คือคดีปราสาทพระวิหาร หลังจากศาลโลกได้ตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาตั้งแต่นั้นมารัฐบาลไทยก็ประกาศไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก
เราไม่ยอมรับอำนาจ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะ ยอมรับไม่ได้นะฮะ เราสามารถในฐานะรัฐสมาชิก แล้วก็รัฐอธิปไตยเนี่ย เราสามารถทำความตกลงกับประเทศไหนก็ได้รัฐอื่นๆ ที่จะนำเรื่องมาอยู่สู่ศาลโลก แต่ก็จะเป็นการยอมรับเป็นกรณีเป็นเรื่องๆไป ซึ่งขณะนี้ไม่มีครับ
การยอมรับอำนาจศาลโลกคือการที่รัฐนั้นๆพร้อมที่จะเป็นคู่ความเมื่อเกิดกรณีพิพาทขึ้นแต่การไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศนั้นๆจะปฏิเสธการที่จะนำคดีพิพาทขึ้นสู่ศาลโลกอย่างสิ้นเชิง หากเป็นเพียงมาตรการเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเป็นหลักการที่ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกจึงทำให้ประเทศเหล่านี้มีโอกาสที่จะประเมินผลการเป็นคู่ความในศาลโลกเสียก่อนหากเห็นว่าน่าจะเป็นผลดีและไม่มีมาตรการอื่นใดที่จะแก้ปัญหาแล้วก็สามารถแสดงความประสงค์ที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลโลกได้
คือคู่กรณีคู่พิพาทเนี่ยตกลงกันว่าเอาเรื่องไปให้ศาลโลกตัดสินอย่างเช่นกรณีมาเลเซียกับ สิงคโปร์เรื่องเกาะสามเกาะ เขาก็มี special agreement หรือข้อตกลงพิเศษ ขอให้ศาลโลกเป็นผู้วินิจฉัยทั้งที่ทั้งสองประเทศเนี่ยเท่าที่ เราตรวจสอบดูเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับรองเขตหน้าศาลโลกไว้ แต่ถ้าเขาตกลงกันไปให้ศาลโลกวินิจฉัยนั่นเขารับหมายความว่าเขารับรองเขตหน้าศาลโลกเฉพาะเรื่องคดีนั้น
เป็นที่น่าสังเกตว่าห้าชาติที่เป็นสมาชิกถาวรคณะมนตรีความมั่นคงในขณะนี้มีเพียงอังกฤษชาติเดียวเท่านั้นที่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสเคยยอมรับจีนกับรัสเซียไม่ยอมรับมาแต่ต้น
ผมคิดว่าไม่รับรองไว้น่าจะเป็นผลดีกว่า เพราะในคดีบางเรื่องเนี่ยนะฮะในกรณีบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีการอย่างอื่นได้ ในการระงับข้อพิพาท นะเพราะว่าการระงับข้อพิพาทเนี่ยในกฎบัตรสหประชาชาติก็ระบุไว้แล้วว่ามีตั้งหลายวิธี ตั้งเริ่มต้นตั้งแต่การเจรจากันการไกล่เกลี่ยการประนอมข้อพิพาทการเสนอให้องค์กรระดับภูมิภาคช่วยมา ดำเนินการให้หรืออะไรเนี่ยเขามีวิธีการหลายอย่าง การไปศาลเนี่ยน่าจะเป็น เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรที่พึ่งสุดท้ายแล้ว
หกสิบสี่ ปีที่ศาลโลกได้ดำเนินการมา หากเทียบกับกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นในโลก กับกรณีที่ถูกนำขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลกแล้ว มีปริมาณห่างกันมาก รวมไปถึงการไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ จึงเกิดคำถามถึงประสิทธิภาพของตัวองค์กร
ผมคิดว่าในตัวของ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 องค์กรเองเนี่ยนะฮะมีจุดอ่อนน้อยมาก สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่คือความไม่เข้าใจของคนว่าสิ่งศาลโลกมีไว้ เพื่ออะไรอย่างไร เขาเป็นสิ่งที่เป็นองค์กรที่ตั้งมานานมากนะฮะแล้วโลกก็พัฒนาการที่โลกพัฒนาไปเนี่ย องค์กรศาลโลกก็เหมือนองค์กรอื่นๆซึ่ง จะต้องพยายามพัฒนาตัวเองไปกับไปกับโลก แต่โดยธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเขาไม่อาจที่จะเปิดเผยตัวเองมากหรือเข้ามามีความสัมพันธ์กับประเทศหรือประชาชนมากนัก ด้วยเหตุที่เขาต้องระวังเรื่องความ สุจริตซื่อสัตย์หรือความเที่ยงเที่ยงธรรมของของศาล
ปัจจุบันศาลโลกมีนายฮิซาชิโอวาดะชาวญี่ปุ่นเป็นหัวหน้าคณะผู้พิพากษา และตั้งแต่มีศาลโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาท่านใดเลย
โดยทั่วไปแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือได้แล้วก็จนมาถึงบัดนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวอะไรเกิดขึ้นในทำนองที่ว่า ผู้พิพากษาเหล่านี้เขาเขาเขาเข้าข้างนู้นออกข้างนี้หรือถึงขนาดที่ว่า รับเงินรับทองหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มี นะฮะเพราะฉะนั้นโดยชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันเป็นหลักประกันได้มากพอสมควรก็เป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศระดับ ระดับอะไร ระดับชั้นนำของโลกเลยนะครับ
ขณะนี้มีคดีที่ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลโลกสองคดี คือกรณีพิพาทระหว่างโครเอเชียกับเซอร์เบีย และคดีพิพาทระหว่างอาร์เจนตินากับอุรุกวัย ที่ผ่านมากรณีพิพาทระหว่างรัฐส่วนใหญ่จะถูกนำขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ มากกว่าศาลอนุญาโตตุลาการประจำ ประกอบกับระยะหลังมีคดีพิพาทที่เกี่ยวกับการค้าและการลงทุนมากขึ้นทำให้ศาลอนุญาโตตุลาการประจำต้องปรับบทบาทหน้าที่ของตนเพื่อรองรับปัญหาดังกล่าว และเพื่อเป็นการเพิ่มความสำคัญให้แก่องค์กร จึงทำให้ขณะนี้มีกรณีพิพาทที่มาใช้บริการของศาลอนุญาโตตุลาการประจำมากขึ้น เฉพาะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบสอง มีคดีที่ต้องวินิจฉัยถึง ห้าสิบห้า คดี
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยบทบาทของ พี ซี เอ ก็ก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะจนกระทั่งเร็วๆนี้เนี่ย พี ซี เอ ต้องปรับตัวเอง นะก็คือหันมาระงับข้อพิพาท จากเดิมเนี่ยระหว่างรัฐกับรัฐก็หันมาเป็นการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนนะฮะแล้วก็มีเพิ่ม จะเรียกว่าอะไรดีฮะมีลักษณะเป็นพาณิชย์นะมีเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะมีการระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนระหว่างประเทศนะเพื่อเพื่อที่จะปรับตัวเองนะแต่เดิมที่ระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐอธิปไตยกับรัฐอธิปไตยเท่านั้น
หากเปรียบเทียบตัวองค์กรและวิธีการทำงานแล้ว ทั้งศาลอนุญาโตตุลาการประจำและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ต่างก็มีข้อจำกัดด้วยเหตุที่องค์กรทั้งสองทำหน้าที่ตอบสนองในภารกิจที่ต่างกัน ซึ่งเป็นทางเลือกให้แก่ประเทศสมาชิก
ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยต่างก็มีข้อเด่นข้อด้อย นะฮะถ้าข้อเด่นของ ไอ ซี เจ นี่คือ มีผู้พิพากษาประจำอยู่แล้วนะครับสิบห้าท่านทำงานประจำ นะฮะแล้วก็ มี หลักกฎหมายที่ชัดเจนนะครับมี statute นะฮะชัดเจนในขณะที่ อนุญาโตตุลาการการระงับข้อพิพาทโดยอนุญาโตตุลาการเนี่ยคู่ความสามารถที่จะเลือกกฎหมายนะเลือกวิธีพิจารณาได้ นะคือมีมีความยืดหยุ่นกว่า ในขณะที่ การระงับข้อพิพาทในทางศาลเนี่ยโดยการ อาศัยอำนาจศาลโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งครัดกว่า
ดวงไฟแห่งสันติภาพที่นานาชาติพร้อมกันจุดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยังโชติช่วงตลอดมาอยู่ที่หน้าวังสันติภาพหรือ Peace Palace อันเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าตราบใดที่ดวงไฟยังไม่ดับ ตราบนั้นสันติภาพจะยังคงอยู่ในโลกนี้ และหนึ่งในหนทางที่จะช่วยให้สันติภาพดำรงอยู่ได้ ก็โดยการทำงานของศาลโลกแห่งนี้ หกสิบสี่ ปีที่ทำหน้าที่ระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐด้วยสันติ ศาลโลกยังมีภาระหน้าที่อีกต่อไป แม้ว่ายังมีอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะมหาอำนาจที่ไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก แต่เมื่อมีการตัดสินออกมาแล้ว ส่วนใหญ่มีผลบังคับใช้จริง จากการศึกษาของโคลเตอร์พอลสันพบว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่รัฐคู่กรณีจะยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลโลกมีเพียงห้าคดีเท่านั้นที่รัฐคู่กรณีปฏิบัติเพียงบางส่วน